สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
และไอเทมในวันนี้จะเป็นหางเสือดาวนะครับ เอาล่ะ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้า map ตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์ map ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะ และเมื่อทุกคนเข้าเกมมาแล้วก็กดเริ่มเกม มันก็จะมีกติกาบอกเราเลยนะ กติกาก็คือเล่นเก็บแต้มให้อยู่ใน top สองร้อย จากนั้นก็รอเวลาให้เวลามัน reset พอเวลาครบตามที่มันกำหนดก็สามารถรับ UGC ได้เลย ส่วนวิธีการเล่นก็ให้ปิดหน้านี้แล้วเดินตามวิดีโอมาเลยนะ ให้เดินสุดทางทางตรงมาเลย จากนั้นก็เข้าประตูมิติมาเลยนะ เราก็จะเห็น UGC นะครับ ให้กดเข้าไปดู นี่นะครับ มันก็จะมีแต้มอันดับบอก เราต้องเก็บแต้มให้อยู่ใน top สองร้อย ตามเวลาที่กำหนดด้านล่าง พอเวลาครบแล้ว เราก็สามารถมารับ UGC ได้เลย วิธีการเก็บแต้มนะครับ ก็ให้ปิดหน้านี้ จากนั้นก็เดินตรงมาเลย มันก็จะเป็น obby ให้เราเล่นนะ ระหว่างทางก็จะมีแต้มให้เราเก็บด้วย ธีมมันก็เป็นธีมสัตว์ป่านะครับ ก็แต่ละด่านก็จะมีพลังให้เราใช้ด้วย ก็เล่นเพลินดีนะครับ เราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เพื่อเก็บแต้ม แล้วพอเข้ามาถึงเส้นชัยแล้ว มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นต่อเพื่อเก็บคะแนนหรือว่ากลับไปเช็คคะแนน ถ้าจะกลับไปเช็คคะแนนนะครับ ก็ให้กดปุ่ม Home จากนั้นก็เดินตามวิดีโอเหมือนตอนแรกเลยนะ แล้วก็เข้ามาเช็คที่ UGC ได้เลย ถ้าเราอยู่ในอันดับนะครับ สีตรงนี้ก็จะเปลี่ยน แล้วมันก็จะบอกว่าเราอยู่ในอันดับเรียบร้อยแล้ว และถ้าเราอยู่ในอันดับเราก็ไม่ต้องเข้าเกมค้างไว้นะครับ สามารถออกเกมไปทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้เข้ามาเช็คเรื่อยๆด้วยนะ เพราะเราอาจจะโดนแซงได้นะครับ ถ้าเราโดนแซงเราจะได้เก็บอันดับคืนได้ทัน และก่อนที่เวลาด้านล่างจะครบสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ผมแนะนำให้เข้ามาเช็คอีกทีนึง เผื่อเราโดนแซงนะ แค่คงอันดับไว้ตามเวลาที่กำหนดด้านล่างนะ ก็มารับได้เลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
Nice.
และเมื่อใครแลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่นะ เป็นหางเสือดาวสีขาว ก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ